สวัสดี FC คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ทุกท่านค่ะ หากคุณมีปัญหาที่ต้องการคำปรึกษาเกี่ยวกับเอกสารหรืองานระหว่างประเทศค่ะ คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์เราพร้อมช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าจะเป็นการแปลภาษาจากเอกสารนะคะ เช่น ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อังกฤษ หรือภาษาโซนยุโรปค่ะ เราก็จัดการให้คุณได้ค่ะ การติดตามหนี้สินระหว่างประเทศนะคะ หรือต้องการทำหนังสือทวงหนี้ในประเทศไทย เราก็ช่วยคุณได้ค่ะ ต้องการเซ็นเอกสารแต่คุณไม่เข้าใจภาษาไม่ต้องกังวลนะคะ เราแนะนำให้คุณทุกขั้นตอนค่ะ ญาติหรือสามีที่ขาดการติดต่อ เราก็ช่วยติดตามให้คุณได้ค่ะ ปัญหาเงินบำนาญไม่เข้า ปัญหาภาษีเงินคืน หรือการจัดการเอกสารแต่งงานกับประเทศของสามีนะคะ เราดูแลให้คุณครบได้เลยค่ะ แม้แต่การขายทรัพย์สินในต่างประเทศเราก็ช่วยคุณได้ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาแบบไหนนะคะ คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์รับปรึกษาทุกปัญหาครบจบในที่เดียว ก็ติดต่อเราได้นะคะที่เบอร์โทร 0634616165 หรือสแกน QR Code Line ID ของคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ได้ค่ะ เพราะทุกปัญหาของคุณเรามีทางออกให้ค่ะ สวัสดีค่ะ